งามสง่าขวัญภูมิศรีบดินทร์ คู่ธรณินปกประชาไทยเกษม ทรงพิทักษ์ภักดิ์ภูวนาถราชปรีเปรม สุขอิ่มเอมทรงอาทรนิกรชน เฉลิมพระชนมพรรษาวันทานพ ทั่วพิภพไทยเทวันบันดาลผล จตุรพิธพิสิทธิพรบวรดล เจริญพระชนมายุมั่นนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายธีรพงษ์วงศ์ศิววิลาส ปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี กรมประชาสัมพันธ์ และสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค